พบกับไร่สุขสวัสดิ์นะคะ วันนี้พามาดูไผ่เปาะข้าวหลามนะคะ ไผ่เปาะข้าวหลามที่เราใช้ทำข้าวหลามนะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นเขาจำหน่ายแต่ก่อนเยอะมากนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มหายากแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มตายขีนะคะ อย่างต้นนี้ก็ เกิดจากต้นขีหรือว่าต้นเมล็ดนะคะ ที่เขาร่วงหล่นลงมานะคะ อันนี้น่าจะอายุประมาณ4 ปีนะคะ4 ปีแต่ว่า ด้วยลักษณะของเขาก็คือว่าเขาเป็นไม้ที่อยู่ตามภูเขาเนาะไม่ได้บำรุงดูแลรักษาอะไร ต้นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ว่า ก็พอทำข้าวหลามได้แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมลักษณะ ของไผ่ข้าวหลามนะคะ ไผ่เปาะข้าวหลามว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลำแก่ของเขานะคะ ลำแก่สีก็จะออกสีเหลืองๆหน่อยนะคะ นี่ลำที่ใช้ทำเป็นข้าวหลามนะคะ ก็จะเป็นสีที่มีติดสีขาวแบบนี้นะคะ เป็นลำน้องหนึ่งนะคะ ลำอ่อนลำน้องหนึ่งลำของปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะสวยงามนะคะ ลำยาวนะคะ ลำหนึ่งน่าจะตัดได้ ประมาณ20 ป้องนะ
ครับ
น่าจะได้ประมาณ20 ป้องค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูนะคะว่า ทำไมเราถึงเรียกว่าไผ่เปาะนะคะ มาดูเยื่อด้านในค่ะนะคะว่า เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเคาะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เห็นเยื่อแล้วเดี๋ยวจะเคาะให้ดูนะคะ ที่เขาเรียกว่าไม้เปาะเพราะว่าเขาเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เนี่ย เวลาเคาะข้าวหลามแค่นี้เองนะคะ ก็จะได้ ไข่ข้าวหลาม ที่มีเยื่อข้างในสวยๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เยื่อเขาจะนิ่มนะคะ ทำข้าวหลามอร่อย เนี่ย สวยมากค่ะไผ่เปาะข้าวหลามนะคะ โอเคค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูไผ่เปาะข้าวหลามนะคะ ที่เป็นแบบขีนะคะ หรือว่าแบบเมล็ดนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราพามาดูขีต้นไผ่เปาะข้าวหลามนะคะ ว่าลักษณะกอเขาเป็นยังไงคะยกให้ดูหน่อยค่ะ ดูค่ะ อันนี้ เป็นเง่าเลยนะคะ อันนี้ถ้าเราชำใส่ถุงก็อยู่ประมาณนี้นะคะ
อายุ
อันนี้อายุน่าจะประมาณปีหนึ่งนะคะ เพราะว่า นี่เขาโตไม่ทันเพื่อน เพราะว่าเพื่อนเขา อยู่ข้างบนจะมีร่มไม้เยอะนะคะ อันนี้ก็เลย โตช้าหน่อยแล้วก็โดนรากไผ่ ตัวที่เขาใหญ่กว่านะคะ คุมอยู่ เดี๋ยวเราจะ ให้ดูนะคะว่าลำของเขานะคะ ลักษณะลำเล็กๆแบบนี้นะคะ สามารถทำหลอดดูดได้นะคะ ลำเกลี้ยงสวยนะคะ แล้วก็ ลักษณะลำเขาจะ ค่อนข้างยาวนะคะ ยาว มาจับให้ดูหน่อยค่ะ
นี้ก็ถ้าเป็นลำเล็กก็หลอดดูดได้นะครับถ้าต้นใหญ่สมบูรณ์ก็เป็นทำเป็นข้าวหลามได้นะครับ
นี่ค่ะ ประมาณ15 เซน นี่ค่ะ ใช้ทำหลอดได้ เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะว่า เขาเป็นไผ่ข้าวหลามจริงหรือเปล่า เพราะว่าต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เขาก็มีเยื่อแล้วนะคะ แล้วก็สามารถทำหลอดดูดได้จริงๆไหม
นี่ฮะ นะครับ
นี่ค่ะ ลักษณะลำเขา เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปตัดดู เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ว่าข้างในเขา สามารถทำหลอดดูดได้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วลำเขาก็เกลี้ยงสวยมากนะคะ
นี่ครับ
เดี๋ยวจะเคาะให้ดูนะคะ ว่าเป็น ไผ่เปาะข้าวหลามแท้หรือเปล่า นี่ค่ะ ลักษณะไผ่เปาะนะคะ เวลาทุบข้าวหลามก็จะทุบ นี่ค่ะ ไล่ขึ้นมาแบบนี้ มาแล้วค่ะเยื่อ นี่ค่ะ เยื่อ นุ่มมากนะคะ เยื่อนุ่ม เยื่อไม่แข็ง นี่ค่ะ เหมาะกับการทำข้าวหลาม ขนาดอันนี้เป็นอันเล็กๆนะคะ เนี่ย เยื่อก็ยังดีขนาดนี้ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ไผ่ข้าวหลาม ไผ่เปาะข้าวหลามนะคะ
ครับก็เราจะเก็บต้นพันธุ์ไปขยายพันธุ์ที่ไร่นะครับ ก็ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ อยากจะ เข้ามาชมก็เข้ามาชมได้ครับไผ่ เปาะข้าวหลามนะครับ ที่ใช้ทำข้าวหลามแล้วก็ ลำใหญ่ถ้าเป็นข้าวหลามนะครับลำเล็กก็ ใช้ทำหลอดดูดได้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่สวนด้วยนะครับ ก็ สนใจ อยากจะชมต้นพันธุ์แปลงปลูกก็เข้ามาที่ไร่แล้วนะครับ วันนี้ก็ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ